สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยหรือว่าถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ด่วนด่วนโค้งสุดท้ายมาแล้วนะคะ ทุกคลิปเด็ดทั้งนั้นเลยเขาเรียกว่าฟันหางเดียวหางเดียวทั้งนั้น ติดตามรอไว้ อย่าพลาดทุกคลิปเลยนะคะพลาดช่วงนี้อาจจะเสียโอกาสได้ แอดก็จะพยายามหาเด็ดๆมาลงให้นะคะ เอาก่อนที่จะไปชมตัวเลขก็มีคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง เสี่ยงสูง เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลขนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ ย่อมมีเข้ามีหลุด ทุกตัวเลขย่อมมีเข้ามีหลุด ไม่มีอาจารย์ท่านไหนหรือเลขอะไรที่จะเข้าตลอดไป ไม่มียังไงก็ต้องมีหลุดนะคะ อันนี้เตือนไว้ก่อน บางท่านบอกว่าไหนบอกว่าเข้าทำไมหลุดอะไรอย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อน ทุกอาจารย์ไม่ว่าเซียนไหนซองไหนหรือด่วนเด่นขนาดไหนวงในขนาดไหนก็ย่อมมีเข้ามีหลุดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปหมุนตัวเลขเองนะคะ อันนี้อ้าวเตือนเพราะว่าก็ด้วยความหวังดีนะคะ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเอาวันนี้จะเอาตัวเลขล็อกล่างมาฝากเข้ามาแล้วสี่ห้างวดแล้วนะคะ เลขล็อกล่างเข้าจริงๆเข้าจริงๆแม้ว่าจะหลายตัวนิดหนึ่งแปดชุดแปดหาง ถ้าเข้าเราก็ได้เงินนะคะ ถ้าจะเอาตัวเดียวโอกาสหลุดมีสูง ตัวเดียวโอกาสหลุดมีสูง เราเลือกสามตัว เราเลือกสามตัวห้าตัวสี่ตัวอะไรเงี้ยเข้า เราก็เลือกเอาไปเทียบคู่กัน ถ้าเลขชนกันมันก็ดีไปนะคะ เลขวงในและเลขล็อกล่าง แล้วก็ ชัวร์ล่างด้วยนะคะ วันนี้จะให้ดูเลขชัวร์ล่างก่อนนะคะ ไม่ต้องรอด้วย ตัวเลขไม่ต้องรอ เพราะว่ามาแล้วคือให้เลยนะ คลิปนี้เลยนะคะ เอามาดูเลขชัวร์ล่างก่อนนะคะ สิ่งแรกชัวร์ล่างตั้งแต่เดือนวันที่หนึ่งกันยานะคะ ต้องเอาของเก่าให้ดูด้วยบางท่านต้องย้อนกลับมาถามแอดว่าของเก่าเข้าหรือเปล่าอ่ะก็ให้ดูไปเลย ชัวร์ล่างหนึ่งกันยายนปีหกแปดให้ไว้เลขห้า เลขห้านะคะ จับคู่ให้สี่ชุด สี่หางเท่านั้น ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า และ เก้า ห้า ผลรางวัลมาที่ หก ห้า หก ห้า มาบนนะคะ ห้า หก ถึงบอกว่าชัวร์ล่างก็แล้วแต่เราก็กันบนไว้แล้วก็กันกลับไว้ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าดังมากๆยิ่งต้องแบบแปลงด้วยนะคะ เอามาตามต่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขชัวร์ล่าง ชัวร์ล่างให้ไว้วิ่งกับรูดเลขหกส่วนใหญ่เลขวิ่งรูดจะเข้านะคะเลขสองไม่ค่อยพลาดตัวเลขวิ่งรูดพลาดยากนะคะถ้าท่านใดพอมีทุนรูดไปเลยนะคะวิ่งรูดเอาชัวร์ล่างเลขหกนะคะสิบหกกันยาปีหกแปดจับคู่ให้สี่หางหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดและหกแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดและหกแปดมาที่ข้างบนอีกแล้วก็คือสี่ หกบนนะคะเอามาตามต่อของงวดนี้นะคะหนึ่งตุลาปีหกแปดนี้นะคะหนึ่งตุลาให้ตัวเลขอะไรชัวร์ล่างเพราะฉะนั้นวิ่งกับรูดเราก็ลุ้นล่างลุ้นบนเอานะคะให้ไว้ที่เลขสอง ชอบไหมคะชอบกันไหมคะเลขสองจับคู่สี่หางสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้าและสองเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้าและสองเจ็ดชอบกันตัวไหนคะชอบก็ลองติดไว้นะคะไม่ได้บังคับนะคะว่าจะต้องมาซื้อหรือเอาไปลุ้นนะคะเอาขึ้นอยู่ที่ความชอบขึ้นอยู่กับดุลพินิจของตัวท่านเองนะคะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้าและสองเจ็ดแอดก็พยายามหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากแต่ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าเอาที่คิดว่าเด่นที่สุดมาบ่อยที่สุดมาฝากนะคะเอามาตามต่อวัดดวง ตัวเลขซองวัดดวงนะคะซองวัดดวงรับประกันเฉพาะเอ่อ เขาเรียกว่ารับประกันเฉพาะเลยนะคะผิดคืนเงินด้วยนะบอกอย่างนั้นแต่ไม่รู้คืนจริงหรือไม่เขารับประกันนะคะอ้าว งวดวันที่สิบหกกันยายนนะคะสิบหกกันยายนให้ไว้เลขหก ให้ไว้เลขหกจับคู่ให้สองหางเท่านั้นคือหกศูนย์และหกห้าแล้วก็สามตัวอีกชุดหนึ่งก็คือสองหกห้าอันนี้แอดเห็นก่อนอยู่แล้วนะคะชุดนี้แอดเห็นก่อนเพราะว่าเป็นเลขซองที่ซื้อมานะคะสองหกห้าแล้วก็หกห้าและหกศูนย์ผลรางวัลมาที่หกสี่มาเลขหกนะคะมาเลขหกมาดูของงวดนี้นะคะงวดนี้จะมาหรือไม่ไปวิ่งกับรูดเอาก่อนสิ่งแรกกันทุนนะคะวันที่หนึ่งตุลาปีหกแปดเลขซองวัดดวงบนนะคะเน้นไปที่บนแล้วก็กันเผื่อล่างไว้รับประกันด้วยนะคะเอาให้ไว้ที่เลขสี่ เลขสี่เม็ดเดียวเท่านั้นจับคู่จับคู่ให้สามตัวแปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่ สองตัวศูนย์สี่และเจ็ดสี่ ศูนย์สี่และเจ็ดสี่นะคะชอบไหมคะเลขสี่ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านจริงๆตัวเลขแปดเจ็ดสี่ถ้าตัดออกมาก็คือ แปดเจ็ด แปดสี่ เจ็ดสี่ จะเป็นอย่างไรแต่เขาสองเขาจับมาให้ก็คือศูนย์สี่และเจ็ดสี่เท่านั้นเอาไปลองลุ้นกันดูนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะเอามาตามต่อนะคะ ตามต่อของตัวเลข มาตามต่อของตัวเลขเอ่อ ล็อกล่างนะคะล็อกล่างให้ดูตั้งแต่วันที่สิบหกกันยาสิบหกสิงหาคมปีหกแปดนะคะเลขล็อกล่างให้ไว้สิบหกสิงหาก็คือ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่ง สองสอง สามห้า สามหก ห้าหกและห้าเจ็ดผลรางวัลมาที่สามห้าหกบนนะคะมาที่สามห้าหกบนบางท่านอาจจะถูกเขาเรียกว่า เอฟ ซี ในกลุ่มนะคะถูกกันหลายท่านเลยนะคะเพราะว่าให้ไว้ในกลุ่มนะคะเพราะส่วนใหญ่ตัวเลขบางทีไม่ได้ลงให้ทาง YouTube นะคะไม่ได้ลงทั้งหมดให้ไว้ในกลุ่มเน้นๆเขาก็ถูกกันค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะมาตามต่อล็อกล่างวันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ไว้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สามเจ็ด สามแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสาม และเก้าสี่ผลรางวัลมาที่สามหนึ่งล่าง สามหนึ่งล่างอย่าลืมกลับด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าให้หนึ่งสามมาสามหนึ่งแล้วก็มาล่างด้วยนะคะเอามาตามกันต่อได้ปลดหนี้กันหลายท่านเลยนะคะ มาตามกันต่อวันที่สิบหกงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเลขล็อกล่างบางทีเราไม่ชอบตัวไหนก็มักออกตัวนั้นนะคะอันนี้ขอบอกเลยเอามาตามต่อล็อกล่างงวดวันที่สิบหกกันยาปีหกแปดให้ไว้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สี่ห้า สี่หก หกแปด หกเก้า แปดสอง และแปดสี่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สี่แปด สี่ห้า สี่หกหกแปด หกเก้า แปดสอง และแปดสี่ แปดหางนะคะเอาไปกลับด้วยนะคะลุ้นบนไว้สักหน่อยก็ยังดีงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่สี่หกบนนะคะถ้าไม่กันบนอาจจะพลาดได้เพราะว่ามีมาบนด้วยนะคะเพราะว่ามาได้ทั้งบนและล่างแล้วก็กลับด้วยสี่หกตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลยนะคะแต่ว่ามาบนนะคะ เอามาตามต่อนะคะงวดนี้ หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะหนึ่งตุลาคมปีสองห้าหกแปดให้ไว้นะคะแปดหางแปดชุดเอาไปลุ้นบนล่างแต่สิ่งแรกเขาบอกว่าเป็นล็อกล่างแต่เราก็ต้องลุ้นบนด้วยเพราะเหตุการณ์มาบนสองรอบให้เห็นแล้วแล้วก็กลับไว้ด้วยให้ไว้ศูนย์ห้ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และหนึ่งแปด ชอบไหมคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบเลื่อนผ่านทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ ย่อมมีเข้ามีหลุด เอามาตามต่อนะคะ มาตามต่อของตัวเลขชุดวงในนะคะ สนับสนุน สนับสนุนประชาชนไทยนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะ ยังไงก็ทุกชุดกับขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขนะคะ มากๆที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่าน มาดูชุดวงใน ชุดวงในสนับสนุนประชาชนไทยนะคะ วันที่หนึ่งตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ไว้ ให้ไว้ ชุดเดียวเท่านั้น ชุดเดียวเท่านั้น ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด สองตัว ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่ง และแปดสาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่ง และแปดสาม ชอบไหมคะ กลับไว้บนล่างไปกลับนะคะ ชอบก็ติดไว้ชุดไหนที่ว่าแม่นว่าเด็ดแอดก็เอามาฝากแล้วนะคะ ยังไงยิ่งใกล้วันแล้วยิ่งเด็ดเข้าไปทุกวันเลย ยังไงติดตามรอไว้นะคะ คลิปนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมยังไงก็รับชมกันไปนานๆ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกับตัวเลขที่ทุกอาจารย์มอบให้ ขอเปิดโชคเปิดดวง รับโชครับทรัพย์ไปพร้อมๆกัน ขอให้มีเฮไปพร้อมๆกันในวันที่หนึ่งตุลาคมปีหกแปดนี้นะคะ คลิปนี้แอลาไปก่อนนะคะ รอชมคลิปถัดไปเราจะต้องมีเฮไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ